พบกันอีกครั้งนะคะในวันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันนะคะสำนวนเป็นถ้อยคำที่ผูกขึ้นด้วยภาษาที่กระชับกินใจและไพเราะเพื่อพูดหรือเขียนเปรียบเทียบทวงติงสกิดใจให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่านค่ะและคำว่าสำนวนนั้นหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงโวหารบางทีก็ใช้สำนวนโวหาร ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิต,ตยสถานพุทธศักราช2542สำนวนมีที่มาหลากหลายและให้แง่คิดในเรื่องต่างๆเช่นความประหยัดซื่อสัตว์มานะอดทนกตันยูรูุคุณเป็นต้นค่ะสำนวนมีหลายลักษณะเช่นคำพังเพยภาสิทธ์หรือสุภาษิตสำนวนที่มีความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝง สำนวนที่เป็นปริศนาคำททยและสำนวนที่เป็นคำขวัญค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาดูรายละเอียดของสำนวนพร้อมๆกันนะคะเริ่มจากสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องที่พูดถึงแฝ่งด้วยข้อคิดเราเรียกว่าคำพังเพยยกตัวอย่างเชน่เนเงยหน้าอ้าปากน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปา่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เป็นต้นต่อมาคือสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำซึ่งเราเรียกว่าภาษิตรหรือสุภาษิตยกตัวอย่างเชน่นตามใจปากมากนี่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามน้ำขุนไว้ในน้ำใสไว้นอกเป็นต้นค่ะส่วนสำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝง ไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิมเช่นคำว่าชักใยความหมายตรงก็คือแม่งมุมชักใยส่วนความหมายแฝงก็คือกลุ่มผู้ประท้วงมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังความหมายของคำว่าชักใยในที่นี้คือมีผู้บงการหรือกำกับอยู่เบื้องหลังค่ะและสุดท้ายคือสำนวนที่เป็นปริศนาคำททยซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทย ใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินและฝึกชาวปัญญาเช่นอะไรเอ่ยต้นเท่าครกใบปกดินคำตอบก็คือตะไคร้อะไรเอ่ยต้นเท่าแขนใบแล่นเสี้ยวคำตอบก็คืออ้อ,อยอะไรเอ่ยต้นเท่าขาใบาวาเดียวคำตอบก็คือกล้วยค่ะสรุปแล้วสุภาษิต เป็นคำกล่าวเชิงเปรียบเทียบใช้ถ้อยคำสั้นๆแต่กินความหมายลึกซึ้งมีลักษณะเป็นคำสอนหรือหลักความจริงที่เตือนให้ทำหรือละเว้นการกระทำบางทีเรียกว่าภาสิตค่ะเรามาดูตัวอย่างคำสุภาษิตกันนะคะคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อหมายความว่าจะพิจารณาคนหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือหมายความว่าอย่าขัดขวางผู้มีอำนาจหรือเป็นคำพูดเชิงตักเตือนค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองหมายความว่าไม่ควรไว้วางใจใครจนเกินไปเพราะอาจทำให้ตนเองมีความทุกข์ได้รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางหมายความว่า รู้จักเอาตัวรอดโดยปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามหมายความว่าเรียนรู้ไว้ไม่หนักเรียวหนักแรงหรือเสียหายอะไรน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกหมายความว่าแม้จะไม่พอใจก็แสดงสีหน้ายิ้มแย้ม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหมายความว่าคนที่ทำแต่ความดีจะได้ผลดีตอบแทนคนที่ทำชั่วจะมีแต่ความโชคร้ายความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหมายความว่ามีความรู้มากมายแต่เมื่อเกิดปัญหาแก้ปัญหาไม่ได้ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นหมายความว่าคิดจะทำอะไรต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายความว่าเราเกิดมาต้องพึ่งตนเองก่อนที่จะไปอาศัยคนอื่นสุภาษิตเป็นคำนามหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วมีความหมายเป็นคติสอนใจ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศ2542เช่นรักยาวให้บัน่นรักสั้นให้ต่อน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือส่วนภาษาสันสกฤตหรือบาลีหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวดีแล้วค่ะสำนวนพวกนี้น้องๆเคยได้ยินกันมาแล้วใช่ไหมคะและสำนวนไทยนั้นยังมีอีกมากมาย น้องๆก็ลองกลับไปศึกษาดูนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ